อ่ะพี่น้องมาเบิ่งยกย่อ ยกย่อแบบใดแบบนี้แหละครับ ย้อนลงไป ยืนยกอยู่ทั้งเชิงโคกครับแล้วก็ต่อไม้ครับ ต่อไม้ไผ่ แล้วก็ยื่นลงไป นะครับ ยื่นลงไปแบบนี้ครับบริเวณ ไอ้ ประตูระบายน้ำสามพราวครับพี่น้อง มาลุ้นกันสิได้บ่นะครับ นี่แหละครับ นะ โดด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  โอ้โดดดีครับพี่น้องโดดดีถึงประตูถึงประตองประตองประตอง ถึงประตองอู้ย ประตองกายสอง ตองกายสองครับพี่น้องจังหวะนี้ครับ เอาจังจัง ถือประตองกายครับ นี่ <laughs> ยกย่อไอ้ บนบกล่ะครับนี่จักยกแบบไหนแล้วเบิ่งกันคอมเมนต์มาได้ครับ ยกย่อแบบใด <laughs> เออเอา นี่ครับสุดยอดเลยจังหวะนี้ บริเวณประตูระบายน้ำครับ ใคร มี ทำเลแบบนี้ก็ลองเฮ็ดได้ครับมันลงไปตั้งบ่ต้องลงไปตั้งตั้งง่ายใส่ ไอ้ไม้ยาวๆ ใส่นะครับหม่องที่มัน อ่า เป็นช่องครับที่เพิ่นบ่ได้ไอ้เปิดบานครับเพิ่นเปิดบานแค่บานเดียว ครับเปิดบานตรงกลางตรงนี้ครับ สองสามมีอยู่ห้าบานเปิดแค่บานเดียวตรงกลางครับ ปลากับสิมาซ้อครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับผม บ้อนแล้วบ้อนแล้วข้างล่างบ้อนแล้วต้องยกแล้วครับ จังหวะนี้เขาอีกว่าปลาใหญ่ปลาน้อยนี่เขาหลายแล้ว นานเขาอีกแล้ว ปลาตองอีกแล้วพี่น้องปลาตองอีกแล้วครับ เอา <laughs> หมานขนาด <laughs> ถือปลาตองอีกแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ยทางผมว่ากันเหลียวเบิ่งแซวแซวแหละครับผมเอา ที่ไม่ สะดุ้งห่างฟังครับเห็นแบบนี้เรา โอ้ยน่าสนใจเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยครับ ลงไปสองบาทก็ได้ปลาตองกลายอ่าสามตัว สุดยอดครับผม เอามารอลุ้นจังหวะต่อไปสิเป็นจังได คนก็มาหาอยู่หากินหลายอยู่ครับนี่ นี่ครับย้อนลงไปแล้วครับผม ย้อนลงไปก็ใส่ไม้ไม้ไผ่ครับต่อมัดต่อลงไปครับโดยที่บ่ต้อง ลงไปตั้งๆนะครับ บางคนอาจจะใส่เสียกก็ได้ครับ ใส่เสียกย่อนลงไป แต่ว่าตัวนี้ก็สิสามารถกดลงได้ครับ ใส่ไม้แบบนี้ก็จะกดลงได้ง่ายกว่ากันนะครับ ปลาก็จะเข้าดีกว่านะครับ บริเวณที่น้ำมันไหลๆมาครับ มันก็จะมาวนอยู่แถวช่วงน้ำที่มันไหลวนนะครับ ทางข้างๆครับพี่น้อง เบิ่งกันเนี่ยมันสิเข้าอีกบ่ จดจดจ้องจ้องนะครับ เมื่อกี้นี่มันขึ้นครับ มันขึ้นมันเลยยกนะ บาดนี้บ่ขึ้นสิเข้าบ่ อู้ย เอา บาดนี้บ่เข้า ไอ้ปลาตองแต่ว่าเข้าปลาขาวครับ หมูปลาขาวครับ ใส่ไงครับพี่น้อง แตกสวดโลด เอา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  สุดยอดอยู่ เอาดีครับ สุดยอดเลย เอา เห็นไหมครับ ของที่ละพี่น้อง เดี๋ยวว่าเขาดีอยู่ เออ เฮ็ดง่ายๆจังซี่เด้อพี่น้องเนี่ยใครสนใจลองที่เอ่อสามารถที่จะไปเฮ็ดได้ครับผม บ่สงวนลิขสิทธิ์ดอกพ่อเต้เพิ่น <laughs> ยกบ่กี่จังหวะก็ได้บักหลายแล้วครับนี่ ได้หลายเติบแล้วครับผมนี่ครับ ยกสามสี่บาท ถือว่าได้หลาย อู้ยพุ่นน่ะขึ้นข้างหลังพุ่น อุ้ย ปลาตองขึ้นข้างหลังพุ่นคือบ่เปลี่ยนมายกฝั่งนี้ลองเบิ่งหนอ มันขึ้นอยู่ แต่ว่ายกแต่หม้องเดียวนี่แหละว่าซั่นหม้องเก่านี่ก็ถืกอยู่เพิ่นว่าปลากระบอนดีอยู่ต่อไม้ลงไปก็ประมาณห้าเมตรแหล้วครับ จากระดับผิวน้ำมาขึ้นมาหม่องเพิ่นนั่งนี่ อยู่ประมาณน่าจะประมาณห้าเมตรครับมาพร้อมแล้วพี่น้อง แตกสวดอีกบ่ทางมานี่ โดดแล้ว โดด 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 เอาได้อยู่ครับ อืมถือกับปลาขาวจังหวะนี้ครับ เอาดีอยู่พุ่นน่ะพี่น้องยกบ่กี่จังหวะได้บักหลายนี่ครับนะ บ่แม่นน้อยๆนี่ครับอยู่หั่นน่ะ สามสี่ สามสี่จังหวะน่ะได้บักหลายเลย แล้วครับ สุดยอดครับผม เปลี่ยนมุมมาทางพี่จักหน่อย มันสิเข้าบ่ เห็นมันบ่อนอยู่พี่น้องมันอาจจะเข้าหรือบ่เข้าก็ต้องมาลุ้นกันล่ะ เห็นปลาใหญ่อะปลาตองปลายมันขึ้นอยู่บ่อนดูอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลวนครับ ไหลวนเข้ามานี่ครับอันนี้ไม่ได้เปิดน้ำครับแต่ว่าเป็นลักษณะของมันมันวนเข้ามาครับ มันสิเข้าบ่คือมันสิเข้าคือฟังพุ่นบ่ เดี๋ยว กันครับลุ้นกันมันสิเข้าบ่ เอามา สามสองหนึ่งสิมันคือฟังพุ่นบ่ โดดที่กันกับพี่น้องนี่ครับโดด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  โอ้ยเอา เข่าอยู่แต่ว่าปลาตองบ่เข่า เออได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เออ เข่าอยู่ครับ เป็นปลาตองเออปลาขาวครับพี่น้องปลาขาว ปลาขาวประมาณเศร้า เศร้าตัว มานอยู่มานอยู่ เป็นไม่รุ่นไม่เป็นยังไง อืมโดดออกแล้วคุณปลาขาว นะโดดออกแล้วเมื่อกี้นี่มันสิเขาว่าสามสองหนึ่งโดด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  อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ปัดตัว ตองกลายมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมหมานขนาดเลย <laughs> แต่ว่าก็เป็นตะวินอยู่ในพี่น้อง ไปยืนอยู่จังซั่นนะครับ เออพูดนะครับไปยืนอยู่ซั่นเป็นตะวินตะวินอยู่ดอก ได้อยู่ครับ ได้อีกแล้วนะครับตรงกลางครับผม
เห็นมันบ่อนบ่เกี่หอมเนี่ย
สุดยอดเลย
หอมนี่บ่บ่อนอยู่บ่
โดดโดดโดดอุ้ยอุ้ยขาด อุ้ย ปลาชะโดครับพี่น้องไปอ่อนหลอดเอ้า ยกย่อแบบใดนี่แบบนี้แหละพี่น้องยกแบบนี้ละ ยกแบบนี้แหละครับผมแล้วยกแบบใดแต่ว่าเมื่อกี้นี่สะโดขาดไปเรียบร้อยครับ โอ้ยแต่เสียดายขนาดพี่น้อง มา ฝั่งทางนี้โดด บ่โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วครับโดดโดดเอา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 นั่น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  โอ้ยปลาสลัดเอาถือปลาตอง เกียบมันเฮาครับสองตัวอยู่ <laughs> เอา อยู่ ว่าเขาอ่าปลาตองกายแต่ว่าเขาปลาตองเกียบครับพี่น้อง บรรยากาศครับการยกย่อแบบ แบบใดล่ะแบบนี้เลยครับ <laughs> แบบต่อใหม่ครับเออต่อใหม่ลงไปแล้วก็จุ่มลงไปครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับ เอาพี่น้องผลงาน ผลงานยก สะดุ้งแป๊บเดียวนึงเลยครับนี่ นี่ครับยกสี่ห้าบาทครับไปแล้วเอาไปแช่ไว้ก่อนจังจะมายกใหม่นะครับ ถือว่าเขาดีเลยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับการยกย่อมานี้ครับอยู่ ประตูระบายน้ำบ้านสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีครับ